ฮาชิเมมาชิเต้ Survival สวัสดีวัยรุ่นชาว Hunt showdown ทุกท่าน วันนี้ผม DEXTER20TH จะพานักล่าทุกคนมารับ skin อีเวนต์ Twitch Drop นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะผม วิธีการนะผมเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำอย่างไรบ้าง ซึ่งวิธีการที่ผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้รับ skin อีเวนต์ Twitch Drop ได้ทุกๆอีเวนต์เลย สามารถทำบนมือถือก็ได้นะผมทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก่อนที่เราจะไปถึงเนื้อหาหลักของเราสำหรับใครที่พลาด skin อีเวนต์ Twitch Drop ของอันก่อนๆที่แล้วมา ผมมีข่าวดีจะมาบอก อะไรนะ นี่คุณพลาด skin exclusive จาก Twitch Drops Hunt Showdown อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร เพราะเรามี Point Sender ศูนย์จำหน่ายเกมราคาถูกพร้อมบัตรเติมเงินต่างประเทศ และ skin exclusive โคตร rare ที่หาซื้อไม่ได้แล้วจาก Twitch Drops Hunt Showdown เพียงแค่ทักเพจร้านค้าแจ้งสินค้าที่ท่านต้องการ โอนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นท่านจะได้ ID และ password ของทาง Twitch TV ทำการล็อกอิน ID และ password คลิกไปที่โปรไฟล์ ลงมาที่ Drop ท่านจะเจอ skin ที่ท่านต้องการ คลิกเชื่อมต่อ จากนั้น Link Account เท่ากับทาง Twitch Drop เลือกแพลตฟอร์มที่ท่านใช้เล่น Hunt Showdown เมื่อมาสู่หน้าต่าง Twitch Drop ให้กลับไปที่ Twitch TV อีกครั้ง กด Refresh เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เป็นเจ้าของ skin exclusive โคตรเท่ ไปวิ่งแจกแตกตายได้แล้วใน Hunt Showdown คิดถึง skin exclusive Twitch Drop คิดถึง Point Sender ลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับเอาละครับผมกลับมาสู่เนื้อหาของเรากันกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับผมจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม โดยวันแรกวันที่ 12 นะผมให้เพื่อนๆทำการดูสตรีมมิ่งเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมง โดยในวันเดียวกันให้ทำการดูสตรีมมิ่งเป็นระยะเวลาชั่วโมงครึ่ง และในวันที่ 13 ให้ทำการดูสตรีมมิ่งเป็นระยะเวลาชั่วโมงครึ่ง และวันที่ 17 นะผมให้ทำการดูสตรีมมิ่งเพื่อปลดล็อก Hunter Infested นะครับผม เป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีในส่วนของภารกิจเอดซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ Twitch Drop ตรงนี้ผมจะยกไปไว้ท้ายคลิป เพราะนี่คือคลิปสอนรับ skin Twitch Drop นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ร่วมกิจกรรมนี้ คุณต้องการที่จะรับ shame ต้องการที่จะรับไอเทมอย่างอื่นเนี่ยคุณจำเป็นต้องดูนะ ผมบอกไว้ก่อน เอาละทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมจะพาเพื่อนๆไปทำกันเลยว่าเราจะเชื่อม Twitch Drop อย่างไรนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าการเชื่อม Twitch Drop อันนี้ฟรีนะครับผมมันไม่ใช่ Twitch Prime นะ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมซึ่งมันจะนำมาสู่หน้านี้นะผมให้กด link account นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีบัญชี Steam ของตัวเกมเนาะซึ่งแน่นอนมีกันอยู่แล้วแหละ แต่ที่สำคัญก็คือบัญชีของ Twitch TV ด้วยนะครับผมใครไม่มีไปสมัครและล็อกอินให้เรียบร้อย เลือกแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับผมกด Steam กดเข้าสู่ระบบนะครับทำการล็อกอิน Twitch ให้เรียบร้อยแล้วผมคลิกอนุญาตนะครับเอาละครับผมเมื่อทำการเชื่อมเรียบร้อยก็จะขึ้นโปรไฟล์ของเราตามด้วยนะผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของตัวรางวัลทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจละเพราะเราเชื่อมเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็นในส่วนของสตรีมเมอร์ที่เป็น partner กับทางตัวเกม ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะถามว่าเราสามารถดูเพื่อนของเราได้ไหมเขาก็สตรีม Hunt Showdown เหมือนกัน สามารถดูได้ครับผมก็จะได้แต้มเปอร์เซ็นต์เช่นกัน แต่ทีนี้ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆก็คือ เวลาคุณเปิดจอคอมทิ้งไว้แล้วผมแล้วคุณก็ไปทำงานหรือไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่เพื่อนของคุณมันดันเลิก live stream เนี่ยสิแล้ววันนั้นมันก็ดันเป็นวันสุดท้ายของ skin exclusive อันนี้ด้วย มันทำให้คุณอาจจะพลาดของดีไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเลวร้ายแบบนั้น ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเลือกสตรีมเมอร์ที่เป็น partner กับทางตัวเกม ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาคือสตรีมเมอร์ full time นะครับผมแล้วก็เปิดดูไลฟ์ของเขาได้เลยถ้าอยากจะรู้ว่าเขาร่วมกิจกรรมหรือไม่นะครับผมให้เราดูที่ชื่อคลิปวิดีโอของเขาจะต้องมีคำว่า drop อยู่นะครับผมซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าตอนนี้เขาร่วมกิจกรรมอยู่นะ เราสามารถไปกดดูเขาได้เลยเพื่อรับรางวัลเอาละครับผมเมื่อเราเปิดหน้าต่างของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการคลิกซ้ายที่โปรไฟล์ของเรานะครับผมกดคลิกขวาและเปิดแท็บใหม่คำว่า drop เมื่อเลื่อนลงมานะผมเพื่อนๆก็จะเจอเปอร์เซ็นต์นะผมซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ตัว Twitch Drop นะผมว่าเราดูถึงไหนแล้ว ถ้าคุณต้องการจะทราบว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์น่ะมันขึ้นไปถึงไหนแล้วให้เรากดrefresh นะผมมันก็จะ อัปเดตเปอร์เซ็นต์ของเราให้ จนกว่ามันจะครบชั่วโมงตามเงื่อนไขนะครับผมของทางกิจกรรม เมื่อครบชั่วโมงปุ๊บเพื่อนๆเนี่ยก็ลงมาข้างล่างนะผมกด refresh ก็ได้จะได้รู้ว่ามันครบหรือยังนะผมแล้วมันจะขึ้นคำว่าเคลมตอนนี้นะผมให้เรากดเคลมนะผมซึ่งหลังจากที่เราเคลมไปแล้วเนี่ยไอเทมนั้นก็จะเข้าไปในบัญชีของเรานั่นเองเราก็จะเป็นเจ้าของ skin เลยนะครับหลักๆประมาณนี้นะครับผมทีนี้กลับมาที่กิจกรรมของเรานะผมปกติ Twitch Drop ทุกครั้งจะมีแค่เชื่อมบัญชี Steam และ Twitch TV เข้าไปใน Twitch Drop ดูสตรีมเมอร์ตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนด และก็รับรางวัลแค่นั้นไม่มีอะไร แต่หนนี้มันพิเศษกว่าทุกครั้ง ดังนั้นนี่จะเป็นช่วงที่ผมพูดท้ายคลิปซึ่งไม่เกี่ยวกับ Twitch Drop แล้วนะครับผม ก็คือรางวัลที่เหลือนะผมของ Billy Story นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะรับรางวัลที่เหลือนะผม Billy Story คือskin Twitch Drop เช่นกันที่ถูกนำเวียนเอามาแจกอีกครั้ง โดยทั้งนี้เนี่ยทีมงานได้เพิ่มระบบ Mission Aid เข้ามาด้วย ซึ่งเหมือนเขาอยากจะใช้ Billy Story เนี่ยเป็นเครื่องมือให้พวกเราเนี่ยไปทดลองระบบ Mission Aid นั่นก็คือการรับตัวละครนี้มาปุ๊บ คุณต้องใช้ตัวละครนี้ในการทำภารกิจ Mission Aid นะผม ซึ่งจะอัปเดตให้เล่นในวันที่แจก Twitch Drop นั่นเอง สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของ Mission Aid เมื่อคุณทำครบคุณจะได้ skin ทั้งหมดที่เหลือ รวมทั้ง skin ที่ใหม่ที่สุดของเกมนี้ก็คืออุปกรณ์เชม ก็คือจะเป็น skin ที่เอาไว้ พวงกุญแจห้อยปืนไว้เหมือนเกม Rainbow Six ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งเป็นไอเทมใหม่ชิ้นแรกของตัวเกมเลยนะครับ คุณจะได้มันได้อย่างไร คุณต้องปลดล็อก Mission Aid อันสุดท้าย โดยใช้ Billy Story ในการทำภารกิจ Mission Aid ทั้งหมดนะครับผม หลักๆประมาณนี้ไม่งงเนาะ Twitch Drop นะผมรับ Billy Story skin 1 skin 2 และ skin ตัวสุดท้าย เพิ่มเติม Billy Story สามารถนำไปทำ Mission Aid ได้เพื่อปลดล็อก skin ที่เหลือรวมทั้ง skin Exclusive อันใหม่ของตัวเกมนั่นก็คือ Shame a Weapon นั่นเองเอาละครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์และที่ปุ่มดิ่งแจ้งเตือนนะผมกดไลค์เยอะๆนะผมเพื่อที่คลิปวิดีโอนี้จะได้เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่นะผมไม่พลาด skin Exclusive จากทาง Twitch Drop แล้วพบกันเมื่อ Hunt Showdown ต้องการให้เราไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ